สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ จะเป็นการพับแบบดอกกุหลาบรสสุคนค่ะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ ความพิเศษของเขานะคะ ก็จะเป็นตรงส่วนของเกสรตรงกลาง ซึ่งจะมีตรงส่วนของลำดับชั้นของดอกที่สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ ก็จะมีริบบิ้น เหรียญกรรไกรแล้วก็แหนบช่วยดึงนะคะ หรือว่าจะเป็น tweezer ก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวก ในส่วนของริบบิ้นค่ะในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของ TW ขนาด 12 มิลหรือว่าเบอร์ 2 นะคะ ก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นกากเพชรขาวในรูปแบบนี้ค่ะ ในส่วนของเพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหน หรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบนะคะ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นค่ะในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 46 นิ้วจำนวน 4 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอด ซึ่งในคลิปนี้ปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองค่ะ เราไปเริ่มพับกันเลยนะคะ เริ่มต้นการทำเพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมดค่ะ จากนั้นพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจากหนึ่งฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ 1 นิ้วค่ะ แล้วต่อมาตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับ เราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 4 ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน 3 เส้น เหลือไว้ 1 เส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่ 1 จากนั้นนะคะเราจะหาริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ และเมื่อเส้นที่ 1 ตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปเส้นที่ 2 ค่ะ นำมาคล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 สุดท้ายเส้นที่ 4 คล้องเส้นที่ 3 โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่ 1 จากนั้นดึงปลายของเส้นที่ 3 ลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 8 โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุม เริ่มต้นการทำมุมที่ 1 จะเป็นมุมที่อยู่ด้านล่างให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา เส้นที่ 2 ฝั่งขวาพับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่ 3 ด้านบนพับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง สุดท้ายเส้นที่ 4 ฝั่งซ้าย พับเฉียงลงมาด้านขวาล่างแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่ 1 ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับเลยนะคะ และขั้นตอนต่อไปเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมด5เส้นโดยเรียงจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่1เพื่อนๆหยิบขึ้นมาเลยค่ะจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราต่อไปเส้นที่2ค่ะนำมาทับเส้นที่1เส้นที่3ทับ เส้นที่2เส้นที่4ทับ เส้นที่3สุดท้ายเส้นที่5ทับ เส้นที่4เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้ง5เส้นแล้วต่อไปนะคะ เราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างและจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบนทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบ3เส้นค่ะเริ่มต้นการทำเส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับวางลงไป และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่2ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิมจะวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ และสุดท้ายเส้นที่3ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิมจะวางลงไปเลยนะคะและดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ และเมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้ง3เส้นแล้วนะคะต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบน5เส้นตรงนี้ เราจะลดให้เหลือเพียงแค่4เส้นค่ะให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะจับวางลงไป จากนั้น4เส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดนะคะเส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับแยกออกมาค่ะ จากนั้นนะคะสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ สอดปลายเก็บเข้าไปเลยค่ะและเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่2ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิมเพื่อนๆจับแยกออกมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออก ตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันจากนั้นก็ดึงให้กระชับนะคะ ต่อไปเส้นที่3ค่ะก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิมเพื่อนๆจับออกมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ และเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับเลย และสุดท้ายเส้นที่4เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันนะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราและริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้ายเริ่มต้นการนับนะคะ เส้นที่1เส้นที่2และเส้นที่3พาดริบบิ้นเส้นที่1ลงไปหน้าเส้นที่3ที่นับเราก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ และเส้นต่อๆไปค่ะเราก็ทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบ5เส้นต่อไปเส้นที่2จับขึ้นมาด้านบนเหมือนเดิมแล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้ายเหมือนกันค่ะ เส้นที่3ค่ะ เส้นที่4ค่ะ และสุดท้ายเส้นที่5ก็พาดลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้ายอีกเช่นเดิม และเมื่อเราพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบทั้ง5เส้นแล้วต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบน3เส้นตรงนี้เราจะทำการสอดเก็บเริ่มต้นการสอดเส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุดให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นจากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ สอดปลายเก็บเข้าไปค่ะและเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่2ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิมจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ และเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันนะคะปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับเช่นเดียวกัน และสุดท้ายเส้นที่3จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ เมื่อเราสอดครบหมดแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆนำเหรียญมาเลยค่ะซึ่งในคลิปนี้สามารถใส่เหรียญได้ทุกขนาดนะคะ โดยการสอดเหรียญเข้าไปตรงกลางตามแนวเส้นเสร็จแล้วดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดนะคะเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมโดยการสอดลอดผ่าน4เส้นทางด้านขวานะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ และเส้นต่อๆไปค่ะเราก็จะทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะครบทุกเส้นเลย เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ต่อไปก็ดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการสอดเก็บซ้ำอีกหนึ่งรอบ เริ่มต้นการสอดเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมโดยการสอดลอดผ่าน3เส้นทางด้านซ้ายนะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ และเส้นต่อๆไปเราก็ทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆนะคะ สอดเก็บในรูปแบบเดิมวนไปค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วขั้นตอนต่อไปก็ดึงให้กระชับค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบดอกค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเราค่ะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับแนวเส้นบิดมาทางด้านหน้าให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นนะคะ ตรงส่วนของมุมโค้งตรงนี้ให้เพื่อนๆเว้นระยะตรงส่วนของขอบริบบิ้นตรงส่วนนี้นะคะ ตรงจนถึงมุมโค้ง เว้นระยะให้ได้1เซนติเมตร แล้วก็เมื่อได้ระยะที่เราต้องการแล้วเราก็กดบีบตรงมุมโค้งให้เป็นรอยพับค่ะ แบบนี้ค่ะ การทำในรูปแบบนี้นะคะ ในส่วนของขั้นตอนต่อไปจะทำให้ในส่วนของปลายเส้นสอดเก็บได้ง่าย เส้นริบบิ้นไม่ยับ แล้วก็จะได้ในส่วนของกลีบ ตรงส่วนของเกสรตรงนี้ได้ระยะที่เท่ากันมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อได้ในรูปแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆจับแนวเส้นนะคะ ชี้ไปทางด้านขวาแบบนี้ แล้วก็จับแนวเส้นนะคะ พลิกหงายขึ้น โดยปลายเส้นจะชี้ไปทางด้านซ้ายค่ะ แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่ 4 ทางด้านขวา แนวเส้นสีฟ้านะคะ คือแนวเส้นที่พาทำ จากนั้นก็นับไปอีก 4 เส้นทางด้านขวามือ เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 และเส้นที่ 4 สอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่ 4 ที่เรานับค่ะ เมื่อสอดเข้าไปด้านใต้แล้วสังเกตได้ว่าจะเป็นการสอดลอดผ่านทั้งหมด 4 เส้นนะคะ เมื่อปลายเส้นโผล่แล้ว เราก็ดึงให้กระชับค่ะ โดยให้แนวเส้นเป็นแนวเส้นตั้งด้านข้าง ตรงส่วนของกลีบดอกตรงนี้นะคะ แนวเส้นตั้งในรูปแบบนี้ จากนั้นก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น เพื่อนๆไม่ต้องดึงแน่นจนเกินไปนะคะ ดึงแค่พอประมาณน้ำหนักมือ เพราะว่าตรงส่วนของเกสรตรงนี้นะคะ เมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้ว ถ้าเราดึงแน่นเกสรตรงนี้จะมองไม่ค่อยเห็น แต่ถ้าเราดึงแค่พอน้ำหนักมือจะทำให้ตรงส่วนของเกสรดูค่อนข้างกว้าง แล้วก็ได้ลำดับชั้นของกลีบที่สวยงามค่ะ ดึงแค่พอหลวมๆก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปจัดในส่วนของ แนวเส้นในขั้นตอนที่เราได้สอดเก็บครบทุกเส้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยจัดอีกทีนะคะ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราก็ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆ ต่อไปเส้นที่2จับขึ้นมาด้านบนเหมือนเดิม และจับแนวเส้นบิดอ้อมมาทางด้านหน้าให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นก็เว้นระยะตรงส่วนของมุมโค้งไว้ที่1เซนติเมตรเช่นเดียวกัน แล้วก็กรีดให้เป็นรอย จากนั้นก็จับแนวเส้นนะคะ โค้งแล้วก็พลิกหงายขึ้น และสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่4อีกเช่นเดิมค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับแล้วก็จับแนวเส้นนะคะ ให้เรียงซ้อนกันนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปก็เหมือนกันเลยค่ะ การทำในส่วนของคลิปนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงนะคะ เราต้องค่อยๆทำวนไปค่ะ ถ้าเส้นไหนสอดปลายให้โผล่ยากนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้แหนบช่วยดึงหรือว่าใช้ปลายกรรไกรช่วยดันได้นะคะ เมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ตรงส่วนของเกสรตรงกลางก็จะได้ในรูปแบบนี้ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะขยายตรงส่วนของเกสรตรงกลางให้กว้างมากยิ่งขึ้นด้วยวิธีการ ดันตรงส่วนของมุมโค้งตรงนี้นะคะ ในแต่ละเส้น ผลักออกมาด้านข้างค่ะ ตามระยะที่เราต้องการให้กว้างมากน้อยเท่าไหร่ ตรงนี้ก็แล้วแต่ชอบกันเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ดันออกมาแล้วก็จัดระยะให้ได้เท่ากันนะคะ และเมื่อได้ระยะตรงส่วนของเกสรตรงกลางที่เท่ากันแล้วขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มต้นการสอดเก็บ เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมโดยการสอดลอดผ่าน3เส้นทางด้านซ้ายนะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปเราก็ทำวนไปทางด้านซ้ายเลยค่ะ เมื่อสอดครบแล้วดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ เมื่อแนวเส้นกระชับแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบด้านข้าง เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับแนวเส้นโค้งปลายคว่ำลงนะคะ ในรูปแบบนี้ แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงกลีบฝั่งขวา แนวเส้นสีฟ้านะคะ คือแนวเส้นที่ประทำจากนั้นเราก็สอดปลายเก็บเข้าไปตรงกลีบฝั่งขวาได้เลย ปลายเส้นโผล่ในรูปแบบนี้ดึงให้กระชับ เราก็จะได้กลีบด้านข้างในลักษณะนี้ค่ะ เส้นต่อๆไปเราก็ทำวนไปทางด้านขวานะคะ ทำแบบเดียวกันทุกเส้นเลยค่ะ สอดเก็บในรูปแบบเดิมวนไปเลยนะคะ เมื่อเราสอดครบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น แล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันอีกครั้งนะคะ เมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำในส่วนของกลีบชั้นสุดท้าย เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆตั้งหน้าดอกขึ้นในรูปแบบนี้ จากนั้นหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวเรานะคะ จะเป็นเส้นไหนก็ได้ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับแนวเส้นนะคะ ยกมุมโค้งขึ้นด้านบนแบบนี้ จากนั้นบิดแนวเส้นกลับไปทางด้านหลังก็จะเป็นลักษณะกลีบทรงกลวยแหลมค่ะ และสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งซ้ายจะเป็นช่องที่ติดกับเส้นที่เราทำอยู่ก็คือช่องนี้นะคะ ยกปลายสอดเก็บเข้าไปให้อยู่ด้านใต้ริบบิ้นเส้นด้านในสุดเพื่อจะได้ในส่วนของแนวเส้นที่กระชับนะคะ จากนั้นบังคับปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอกในรูปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับโดยใช้มือฝั่งขวานะคะ ใช้ปลายนิ้วชี้ดันตรงส่วนของมุมโค้งตรงนี้นะคะ ยกมุมโค้งขึ้นดันขึ้นด้านบนแบบนี้เพียงแค่เบามือจากนั้นปลายเส้นดึงให้กระชับ ในลักษณะนี้ค่ะ ก็จะได้กลีบด้านข้างแบบนี้นะคะ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราก็จะทำวนไปทางด้านซ้ายค่ะ ต่อไปเส้นที่2เหมือนเดิมค่ะ จับแนวเส้นโค้งขึ้นด้านบน แล้วก็บิดแนวเส้นกลับไปทางด้านหลัง และยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งซ้าย เป็นช่องที่ติดกับเส้นที่เราทำเลยค่ะ การทำกลีบในรอบนี้ค่อนข้างที่จะฝืนมือนิดนึงค่ะเพื่อนๆ ต้องค่อยๆทำนะคะ สอดปลายให้อยู่ด้านใต้ริบบิ้นเส้นด้านในสุดนะคะ ทำแบบเดียวกันวนไปเลยค่ะ และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้ และขั้นตอนต่อไปก็จะระยะกลีบให้ได้เท่ากันอีกครั้งค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการสอดเก็บนะคะ เริ่มต้นการทำค่ะ เพื่อนๆหันหน้าดอกตรงส่วนนี้นะคะ ไปฝั่งตรงข้ามจะเป็นลักษณะการตะแคงเหรียญ จากนั้นหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนสุด จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับแนวเส้นนะคะ โค้งปลายเข้าไปด้านในในรูปแบบนี้ค่ะ แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งซ้ายจะเป็นช่องที่ติดกับเส้นที่เราทำอยู่ก็คือช่องนี้นะคะ โค้งปลายสอดเก็บเข้าไปโดยการสอดให้อยู่ด้านใต้ริบบิ้นเส้นด้านในสุดเหมือนเดิมค่ะ สังเกตได้ว่าปลายเส้นจะโผล่เข้าไปในกลีบนะคะ เราก็ใช้ตัวช่วยก็คือใช้แหนบช่วยดึงหรือว่าใช้ทวิเซอร์ก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วแต่ สิ่งที่เรามีนะคะเพื่อนๆ ดึงปลายเส้นออกมาด้านนอกกลีบแบบนี้ค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ตรงส่วนของกลีบด้านหลังในลักษณะนี้ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราจะทำวนไปทางด้านขวานะคะ โค้งปลายสอดเก็บ ให้อยู่ด้านใต้ริบบิ้นเส้นด้านในสุดนะคะ ทำในรูปแบบเดิมวนไปเลยค่ะ เมื่อเราสอดครบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆอย่าเพิ่งตัดปลายเส้นออกนะคะ เพื่อนๆพลิกกลับด้านก่อน จากนั้นนะคะ เราก็มาสังเกตว่าตรงส่วนของกลีบไหนที่เคลื่อนนะคะ เราก็จะระยะกลีบอีกครั้งค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิดจะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ ค่ะและเมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะเราก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าสวยงามแล้วก็น่ารักมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ